หลายวิธีเลยที่จะทำให้เธอยอม
เอาแล้วครับผมวันนี้อยู่กับDomTOOD Channel ครับวันนี้จะมาเล่น carry ที่แบบ แรงสุดๆนะตัวนี้
峰のもみじ落ち積もり。
แรงสุดไหมไม่รู้นะแต่แรงมากสำหรับผมอะตัวเนี้ย เทลเนาะวันนี้มา solo rank นะครับ ผมจะไป เขาเรียกว่าอะไรนะซูพีไม่ได้ครับ เขาบอกจบบนเนาะ ป่าเขานะจบบนนะครับ รอร้านนะ ขี้เกียจรอแล้วว่ะ
この地は
แต่เล่นต้องใจเย็นครับ
我が守る。
เอ้ยยอนอยู่ในพุ่ม ยอนตอดไปนะเอ้ยเทลชนะยอนนะครับต้นเกมอะ ได้ late game ผมว่าก็ชนะนะ นิดนึงสวย ฟิกเลยนะครับ โดนดึงเดี๋ยวจะตายเอานะ ยิงไปโอ้โหดูดิ ขนาดต้นเกมไม่เนี่ยเกือบตาย เคลียร์ creep เสร็จแล้วนะครับป่าเขาฟาร์มแดงอยู่เนาะ ป่าเขาเป็นฟอร์เรนนะ เลเตอร์ว่ะ ยิงไปครับ เอ้ยป่าเขามาแล้วเขามี ulti นะถอยนะครับ ต้นเกมไม่ไหวนะโดนลำยับแน่ โหเลเตอร์ก็ตอดจังเลย เคลียร์ wave ก่อนเนาะ หาเงินก่อนครับเทลค่อนข้างต้องใช้เงินเยอะนะ ถึงแบบจะแรงอ่ะ กลับเลยนะครับฮิวเนาะ เคลียร์ wave ไปครับ เขาเพิ่งเอามังกรไปนะ ลงไปเติมได้นะครับนี่อย่างนี้ดิหลุดมาอย่างนี้ก็ตายดิโอ้โหไม่ได้ kill ด้วย เพนยังจะตามมาปิดงานอีก
姿を現せ。
เฮ้ยยอนมาว่ะ แต่เขาไม่มาไม่ออกมาสักทีว่ะ เขาเอาสุดว่ะ ยอนครับเอ้ยยอนแหลมมาเนี่ยยิงไปครับ ต้นเกมชนะนะจำไว้นะครับ เรามีสตันด้วยนะชิลครับอุ้ยเขาฟิกว่ะ แล้วผมหิวอะเนี่ยเอ้ยไปตีนกเอ้ย ทันปะเนี่ยสลาดชีพตามไปเลยนะครับเดินกลับก็ตายฟรีเนาะ
我が守る。
ต้องอ่านเกมไม่ขาดนะครับ
仙人の境地。
เขาอยู่บน3นะ
化け狐の
ตันไป สวยดิอย่างงี้โอ้โหอลิสตันต่อสวย ได้ไปตัวหนึ่งนะอลิเตอร์ปิดช่องทางเดินไว้ครับงั้นได้หมดละ เฮ้ยยอนเจ็บได้ปะน่ะโอ้โหนิดเดียวโอ้โดนจับอีกถอยนะฟอร์เรนมานะครับ เฮ้ยแต่เพนผมเข้าไปแล้วว่ะอเลเตอร์น่าโดนโอ้โหเขาฟิกว่ะ
なりにし者。
ถ้าเขาไม่กลับผมจะฟิกเข้าไปเอาเขาแล้ว ไม่กลับจริงดิ ฟิก ยิงยิง ถ้าสองตาย มีแข็งนะ โอ้ยชิบหายแล้วกดทำไมวะเนี่ยยังไงก็ตายนี่หว่า เฮ้ยช็อตนี้เอาฟอร์เรนจะโดนระเบิดโอ้มส่งเสริมให้เรียบร้อยดิ เขาเรียกว่าคอมโบ ตามต่อได้นะ สวยได้คิวด้วย ได้บนนะครับขอตายสี่นะ ดันคลิปไปครับได้บนนะ ตีไปครับ ดูดิแป๊บเดียวนะป้อมอ่ะถ้ามีคลิปอ่ะ ลงมาช่วยเพนตีมังกรเนาะ ตีไปครับ ตัดฟาร์มเขาด้วยนะ ได้แดงด้วยนะครับ สวย เวเลสมานะ ระวังกลางนะครับ เฮ้ย เพจผมเข้าอ่ะยิงดิยิงฟรีไปครับ ถึงไม่มีอลิสแต่ก็แบบเอ้ยถึงไม่มีแท้งแต่ก็มีอลิสโซน skill ให้เนาะถือว่าเล่นได้อยู่นะครับ ได้มาเป็นกรงเล็บแล้วเนาะ ยิงกลางได้นะครับแบบไม่มี creep เรียบร้อยดิแตกดิอย่างงี้ตันโดนโอ้โหโดนสองโอ้อลิสตันอีกสวยดิ ยิงไปเรียบร้อยฟิกออกเลยนะ เผื่อตัวอื่นเขามาตามเราเนาะ ยิงไหมครับ ฟาร์มมาเนาะก่อนกลับบ้านนะ เอาเงินไปให้เยอะที่สุดครับ บนคลิปมาก็มากันนะครับอย่าไปทิ้งเลนบ่อยนะ ถ้าไม่มีใครเราก็มานะครับ ดันไกลได้นะเอ้ยฟอร์เรนมาว่ะเดินกลับเลยนะครับ เพื่อนกำลังเดินขึ้นมาเติมเนาะยื้อไว้ก่อนเนาะ ยิงเลย เพนมาสวย ได้ฟรีเนาะหิวนะครับ อย่างนี้สวยนะมังกรต่อได้นะครับ ตีไปครับ เขาจับแล้วนะ โอ้เข้าไม่ได้ว่ะตอนนี้ โอ้โห skill อะไรเต็มไปหมดเลย ปล่อยมาตั้งหลักก่อนนะ ดักก่อนโอ้ยมังกรยังจะมาทุบอีก เฮ้ยเพนผมเข้าว่ะ กลับก่อนนะ เฮ้ยโดนนะในพุ่ม
เรียก Dark Slayer
ยังไงอะ ยอน จะวัดปะล่ะแต่เวเลสเข้ามาผมไม่สู้นะเอ้าอะไรวะเนี่ยยิงกดยิงเฉยๆได้คิวเฉย ช็อตนี้ไม่ตั้งใจร้านนะ ผมเพิ่งเห็นตัวด้วย แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะ ล่างคลิปเราดันนะ เขาจับแล้วนะครับยิงได้นะ ไปไหนแล้วเพื่อนไปไหนแล้วเพื่อนไปไหนแล้วเพื่อน อยากจะฟิกนะแต่แบบ เสียวอยู่เนาะ ไม่ต้องเสี่ยงมากก็ได้นะครับเดินเกมไปเรื่อยๆเนาะ ยอนยังไงสตันไปเลเตอร์โอ้ ยังไงยิงยิงสวยได้อยู่ ระวังมาหลอดกระโดดนะเตรียมฟิกนะครับ เฮ้ยเขามาเยอะถอยเลยนะ แต่เมจผมจะโดนช่วยอย่างนี้ต้องช่วยเจ็บ เดินออกได้ไม่ต้องฟิกนะ เราฟิกช็อตสำคัญเนี่ยจะอย่างนี้แหละอู้ยเกือบตาย กลับเลยนะ
มีอีกหลายวิธี An enemy has been defeated.
บนมีเรื่องวะ
An enemy has been defeated.
ตันไหมครับไม่โดนนะ เฮ้ยฟอร์เรนวาร์ปห้าวจังวะ บนตีแบบไม่มีคลิปได้นะครับ ยิงไหมครับ รออีกชุดหนึ่งเนาะ สวยครับได้ป้อมฟรีเนาะ พอคลิปมาจะได้ไม่ต้องสโลว์นะครับ ยิงไหมอย่างนี้ตันสวยมากเพื่อนสวย3 เม็ดเท่านั้นแหละ
An ally has been defeated.
ลิงผมดันล่างไปนะแล้วตีป้อมแบบฟรีๆได้นะเทลดูดิน่าเกลียดปะล่ะ น่าเจอตัวโถมมันเนี่ยผมยังยืนได้เลยเนี่ย
มีอีกหลายวิธี
ตีกลางได้นะครับ ตีไป จับแล้วนะ เข้ามาอย่างนี้ยังไงอะเพื่อนเข้ามาทำไมเข้ามาทำไม อุ๊ยอุ๊ยชิบหายแล้วผมเนี่ยเข้าไปทำไมเนี่ยโอ้โหตายเลยว่ะ น่าจะได้ฟอร์เรนนะ โอ้โหหมดอย่างนี้อลิสไม่น่าเอาฟอร์เรนได้ ลอย เอ้ยกลางยังไงเคลียร์คลิปก่อนเนาะ ฟิกเลยนะครับเขาโดนมาอย่างนี้เสียจังหวะเรานะ ตันไปครับ ช็อตนี้ยิงฟรีได้นะ อุ้ยยอนยังไง3 เม็ดเจ็บ4 เม็ดหายดิเอายังไม่ตายนี่หว่าสวย เพื่อนผมตามให้ฟอร์เรนมายิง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  สวย ไม่ได้สักคิวเลย ไม่ได้ฟิเนทูแล้วนะแต่เหมือนจะจบเกมแล้วหรือเปล่า บนก็มีคลิปนะครับ
ここに残ったのは
กลางก็
ある約束を果たすため。
ดันมาอยู่นะ เราตีป้อมฟรีไปเลยนะ จบได้ปะเนี่ย น่าจะจบได้นะครับ ไม่เหนือบากกว่าแรงเนาะ ตีไปครับดูดิ ชุดเดียวก็ ร้อยพัน2,000เลย
我が守る。
จบได้นะครับคลิปมาเนาะ แป๊บเดียวครับเรียบร้อย ตูม MVP ด้วยดูทรง damage เอ๊ะแต่เพนเก็บ mega ว่ะโอ้ยยังได้อยู่นะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ